มีคนอยากเล่นกับเพื่อน <laughs> เห็นเพื่อนเล่นกันแต่ตัวเองไม่ได้เล่นเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่ในกรงเลยเนี่ย เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Animal Shelter เกมที่เราเปิดสถานสงเคราะห์รับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่ถูกทอดทิ้งนะ แล้วก็ให้หาครอบครัวให้ใหม่ด้วย หลังจากที่ห่างหายจากเกม Simulator ไปสักพักนี่เราก็กลับมาเล่นกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี เออดุกดิกไหม <laughs> ดุกดิก Shelter ดุกดิก แล้วก็อันนี้ให้เราเลือกว่าจะรักษาสัตว์ชนิดไหนในวันนี้นะ เออมีหมากับแมว เอาหมาแล้วกันนะ เอาหมาแล้วกัน นี่เลือกหมาไปเลย อันนี้สถานสงเคราะห์เลยเนี่ย ก็ดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เริ่มมาก็ดูใหญ่อะเนี่ย อันนี้ dog run ที่วิ่งของหมาใช่ไหมตรงนี้ แล้วเมื่อกี้เราเห็นแบบมีน้องแมวด้วยนะ แต่ทำไมมันไม่เห็นมีเลยอะ <laughs> ไม่เห็นมีที่ให้เลี้ยงน้องแมวเลยสงสัยเพราะเราไม่ได้เลือกมาแน่เลย อันนี้เขาบอกให้เราเดินไปที่คอมพิวเตอร์นะ แล้วก็เหมือนจะให้เอาสัตว์เข้ามาในร้านเหรอ คอมพิวเตอร์อยู่นี่ โอเค กดคอมพิวเตอร์เข้าไป โอ้โห อะไรเต็มเลย <laughs> อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย Pet to take in Pet to take in อันไหนเนี่ย นี่ไงอันนี้ หมาตัวแรกของเราชื่อเนลสันนะ อันนี้เขาบอกว่าแม่หมานี่คลอดลูกมาสามตัวนะ แต่เจ้าของเนี่ยเลี้ยงทั้งหมดไม่ไหวนะ ก็เลยแบบถูกทิ้งเลยเนี่ยตัวนี้ ไม่นะเนลสันถูกทิ้ง ถูกทิ้งตัวเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเรารับมาแล้วกัน นี่รับมาเลี้ยงเลย ชื่อเดิมแล้วกันนะ ให้ชื่อเนลสันเหมือนเดิม เราไม่เปลี่ยนชื่อแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหมา เดี๋ยวหมามันลืม <laughs> เดี๋ยวหมามันลืมว่าชื่ออะไร เออ เสร็จแล้วเราไงต่อเนี่ย เออ เราต้องรอรถมาส่ง โอเค รอรถมาส่ง นี่ไงรถมาส่งแล้ว เนลสันหมาตัวแรกของสถานเลี้ยงสัตว์เรา เออ กด take out นี่เนลสัน เอ้ย ไม่ตรงปกปะเนี่ย <laughs> ทำไมในรูปมันตัวสีขาวล่ะ อันนี้เขาบอกให้เราเอาหมาไปส่งที่กรงนะ เนลสันทำไมนายไม่ตรงปกอะทำไมในรูปนายตัวสีขาว แล้ว <laughs> ทำไมตอนนี้แบบนายเปลี่ยนสีเปลี่ยนพันธุ์เลยเนี่ย อันนี้ให้เราเอาเข้ากรงก่อน โอเค ในกรงนี่จะเป็นที่อยู่ให้หมาชั่วคราวนะ จนกว่าจะมีคนมารับเลี้ยง เออ กดไงอะอ๋อ กดคลิกขวา โอเค น้องหมาน่ารักมาก ตอนนี้ให้เราไปที่คอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ซื้ออาหารกับน้ำมาให้น้องหมาเรา ได้เลย <laughs> เนลสันรออยู่นี่นะ โอ้โห ยืนนิ่ง เอ้ย นี่ไงเดินแล้ว น้องหมาเราเดินแล้ว อู้ นั่งนั่งน่ารัก <laughs> น่ารักจังเลย โอเค เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้ก่อน เดี๋ยวหมาเราหิวข้าวตาย อุ๊ย ประตูไม่ปิดละ โอเค ปิดเรียบร้อย ไปที่คอมพิวเตอร์ไปซื้ออาหารมาให้ นี่ไง มีสองแบบ ไม่ใช่สองแบบดิ มี มีแบบเดียว <laughs> แต่เป็นน้ำกับอาหารนะ ตอนนี้ตัวเรามีตังค์พันห้าอ่ะ ซื้อมาก่อนละกันอันหนึ่ง อย่างละอันนะ นี่เรียบร้อย แล้วทีนี้ก็ confirm order อ่ะ เรียบร้อยครับ เออ แล้วเราก็รอของมาส่งใช่ไหมเนี่ย น่าจะต้องรอของมาส่ง นี่ได้ยินเสียงแล้ว เอ้ย เหมือนจะเป็นโดรนเหรอ อ๋อ เป็นโดรนส่งของนะ ที่นี่เขาแบบล้ำนะเนี่ย เทคโนโลยีล้ำ เอาโดรนมาส่งของด้วย โอเค take everything เลย แล้วกล่องนี้เอาไว้นี่เลยเหรอเนี่ย <laughs> ทิ้งไว้นี่เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้น้องหมาเราก่อน เนลสันเรามาแล้ว เออ อันนี้ถาดน้ำปะเนี่ย โอเค นี่ถาดน้ำ เทเข้าไปเลย นี่อย่าเพิ่งเห่าสิ กำลังให้ <laughs> กำลังให้กิน กำลังให้กิน แล้วก็อันนี้กดเลขสอง อาหารหมาเรา เทให้ เทให้ อุ้ยมองหน้าด้วย <laughs> อุ้ย โอ้โห วิ่งชนเลย <laughs> สงสัยหิวน้ำจริง วิ่งชนเราเลยเนี่ย เราให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ เอ๊ะ หรือว่ามันยังไม่เสร็จ อ๋อนี่โอเคเรียบร้อยเต็มเรียบร้อยแล้ว เหมือนเราจะกดเช็คน้องหมาด้วยการกด Q ได้นะ โอเคได้เลย กด Q ดูข้อมูลของน้องหมาเราเนลสันเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนลสันหิวข้าวนะ เออแล้วอันนั้นอะไรนะไอ้รูปที่ห้าที่เหมือนกล่องกล่องอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวมันก็คงสอนเอง กินอาหารมุมมามจังเลย <laughs> สงสัยจะหิวข้าวมากอุ้ยกินหมดแล้วหรอ โอ้โหกินหมดอย่างรวดเร็ว <laughs> กินหมดเร็วจังอะรูปหลังหน่อยรูปหลังหน่อย <laughs> ใส่หางใส่หางเออนี่น่ารักน่ารัก <laughs> รูปรูปรูปแล้วก็ตอนนี้ให้เราเอาลูกบอลมาให้เล่นนะ เออลูกบอล ลูกบอลอยู่ในกรงอ๋อนี่ตรงนี้ อุ้ย <laughs> กดแล้วมีเสียงปิ๊บปิ๊บด้วยเมื่อกี้นี้เนลสันออกมาจากกรงเร็ว เล่นกันเร็ว เนลสัน <laughs> ออกมาไหมเนี่ยออกมาเร็วออกมาเล่นกัน <laughs> อุ้มออกมาได้ไหมเอ้ยนี่ไงอุ้มออกมาได้แล้วก็วางไว้นี่ นี่อุ้ยเดินตามเดินตาม <laughs> อยากได้ลูกบอลละสิอยากได้ลูกบอลวิ่งตามใหญ่เลยเออกดคลิกซ้ายอ๋อนี่ไปเลย นี่วิ่งไปแล้ว นี่คำให้เราโหน่ารักมาก <laughs> โคตรน่ารักเลยอะเล่นอีกไหมเล่นอีกไหมโยนไปให้ <laughs> ไปนู่นไปนู่น วางไว้นี่เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่ตอนนี้รู้สึกว่าให้เราไปที่ไอ้นี่นะไปที่คอมพิวเตอร์ตอนนี้ให้เราไปที่คอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ไปซื้อรูปมาเอ้ยไม่ใช่ซื้อรูปดิซื้อกล้องซื้อกล้องมาถ่ายรูปเหรอมันจะมีให้ถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายรูปหมาถ่ายรูปหมาโอเคมีกล้องให้เราไหมครับกล้องขอกล้องหนึ่งตัวอ๋อนี่ไงกล้อง เท่าไหร่สองร้อยโอเคไม่แพงเท่าไหร่ซื้อมาเลยนี่ตังเราเยอะ <laughs> ตังมีเป็นพันครับ นี่เราได้กล้องถ่ายหมามาแล้ว แล้วพวกนี้เราต้องทิ้งไหมเนี่ย เอากล้องมาทิ้งในนี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่หรือเปล่า <laughs> วางไว้แล้วกันนะไม่รู้อะไม่รู้ว่าต้องเอากล้องมาทิ้งตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยหรือว่าถังขยะมีถังขยะอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย เออ กดคลิกซ้าย กดคลิกซ้ายไม่เห็นโยนลงไปเลยอ๋อมันบอกว่าให้เราฝึกให้เสร็จก่อนโอเคงั้นเราวางไว้ก่อนแล้วกัน เออ วางไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมาของเราก่อนเนลสันถ่ายรูปกันไหม มามามาถ่ายรูปกันเราต้องหยิบลูกบอลมาล่อก่อนเดี๋ยวไม่ยอมเดินมามาเร็ว ไม่มา มาเร็ว <laughs> ทำไมไม่มาเล่นหน่อยไหมอุ้มเลย <laughs> อุ้มมาวางเลย <laughs> ไม่ยอมเล่นเราบังคับเลย มาเล่นเร็วเอ้ยนี่ไงหันมาแล้วนี่นี่เราจะถ่ายรูปตอนใส่หางเอ้ยใส่หางให้หน่อยดิ เอออุ้ยอุ้ยกล้องโดนกล้องโดนจะถ่ายรูปต้องกดคลิกซ้าย เนลสันยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆจะถ่ายรูป นี่น่ารักเลย <laughs> รูปนี้น่ารักเลยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปที่คอมนะโอ้เกมนี้นี่ใช้คอมตลอดเลยเอ้ยอยากออกมาเปล่า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราไปสแกนรูปก่อนจะไปปริ้นรูปออกมานะถ่ายมาหลายรูปเลย <laughs> ถ่ายหลายรูปนี่ต้องปริ้นหลายรูปหรือเปล่าเนี่ย นี่ให้เราใช้เครื่องสแกนตรงนี้นะ เออ นี่ไงเรามีรูปอยู่สี่รูป ถ่ายมาโคตรเยอะเลย <laughs> โอเคโยนเข้าไปเลย อันนี้สแกนเรียบร้อยโอเค แล้วอยากได้รูปอื่นอ่ะมันกดได้ไหมเนี่ย จะเลือกรูปอื่นยังไงเนี่ย เออวางไว้ก่อน <laughs> รูปภาพเต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้นี่ไงเราได้รูปมาแล้ว โอ้โหรูปทำไมมันฟุ้งจังอะ <laughs> รูปฟุ้งจังเลยตัดต่อรูปได้ด้วยนะเนี่ย ปรับแสงได้ด้วย ปรับแสงได้ด้วย อันนี้ปรับเป็นขาวดำแต่งสีให้น้องหมาเราสักหน่อย นี่เป็นไง ดูสดขึ้น ไม่สีแบบนี้เลย overlay ก็ใส่ได้เหรอ ใส่กรอบรูปได้ด้วยอะเนี่ย ไม่ใส่ดีกว่า เอารูปโล่งๆนี่แหละ กด save มาเลยนี่ โอเคเรียบร้อย ต่อไปเขาให้เราไปที่ Animal in Shelter แล้วก็กดคลิก More Info แล้วก็สร้างโฆษณา Animal Shelter More Info แล้วก็ Create Ad <laughs> ใช่โฆษณาหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่หรือเปล่า อ๋อ มันให้ใส่รูป ใส่รูปธรรมดาแล้วกันนะ อันนี้ อ่ะ รูปนี้แล้วกัน อ๋อ เราว่าอันนี้มันคือการที่แบบว่าให้ให้คนมารับเลี้ยงสัตว์แน่เลยนะตรงนี้เนี่ย ดูที่หมาตัวนี้สิ มันน่ารักใช่ไหมล่ะ นี่คือเนลสัน แต่หมาตัวนี้ไม่มีบ้านอยู่ รับมันไปเลี้ยงที่บ้านสิ แล้วก็ให้ความรักมันด้วย นี่กดโฆษณาไปเลย <laughs> เอ้ย อันนี้มีคนอยากได้แล้วเหรอ ใช่ปะเนี่ย เหมือนว่าจะมีแบบลักษณะหมาที่เขาต้องการด้วยนะ อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องการหมาโง่ แล้วดูยังไงว่าหมาเราโง่เนี่ย <laughs> ดูยังไงว่าหมาเราโง่อ่ะ อ๋อนี่เหรอ อันนี้คือนิสัยของสัตว์เหรอ อันนี้เหมือนว่าจะต้องแบบมีบ้านที่ใหญ่นะ มีเวลาให้ แล้วก็ แล้วก็มีสวนให้ด้วย ส่วนนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนว่าเนลสันเราจะขี้เหงานะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าใครเหมาะสมกับการเลี้ยงเนลสันบ้างเฮ้ยคนนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> แต่คนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องการหมาโง่นะ อันนี้คือเขาต้องการหมาที่แบบหมาเงียบๆนะ หมาไม่ค่อยพูดอ่ะเอ้ยไม่ใช่หมาไม่ค่อยพูดดิ หมาไม่ค่อยเห่านะ แล้วก็ตรงกับอันนี้ด้วยนะ ตรงกับหมาเราเลย แล้วก็อันนี้เป็นหมาอะไรอะหมาเบื่อง่ายเหรอ หมาเบื่อง่ายด้วย <laughs> แล้วก็อันนี้ต้องการหมาที่แบบว่าไม่ค่อยถ่ายบ่อยนะ หมากินเก่งมันก็ต้องถ่ายบ่อยดิ <laughs> โอเคแล้วว่าคนนี้น่าจะได้อยู่นะ คนนี้น่าจะได้อยู่ มีคนไหม มีแค่สองคนที่ให้เราเลือกนะ แต่คนนี้ไม่มีอะไรเลยอะเขาไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ คนนี้อย่างน้อยก็มีบอกข้อมูลมาหน่อย ถ้างั้นเราให้คนนี้ไปแล้วกันนะ match match อย่างนี้เลยหรือเปล่า ส่งคนนี้ให้เนลสัน เอ้ย ส่งเนลสันให้คนนี้ <laughs> จะส่งคนนี้ให้เนลสันเลี้ยงซะแล้ว แล้วทีนี้เราก็น่าจะต้องเอาไปส่งนะ เอาน้องหมาเราไปส่ง โอเคได้เลย เนลสันได้ครอบครัวใหม่แล้ว นี่ไงมีรถมารับแล้ว เนลสันอยู่กับเราแป๊บเดียวเอง มีคนมารับแล้วนะเนลสัน เป็นไงบ้างในสุขภาพ เหมือนจะปวดท้องนะ <laughs> เหมือนเนลสันจะปวดท้อง แต่เนลสันมีบ้านแล้ว เอานี่ไงไปแล้ว bye bye เนลสันขอลูบหัวหน่อย bye bye นะ <laughs> บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เนลสันต้องจากเราไปแล้วแต่ขอลูบหัวหน่อย <laughs> โอเคบ๊ายบายเนลสันเราต้องปิดประตูปะเนี่ยอ๋อไปแล้ว โอ้ไปเลยหมาเรา หัวใจเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบโอเคเจ็ดสิบหก อุ้ยแปดสิบแล้ว สีเทานี่คือแบบไม่ตรงหรือเปล่าอ่ะแต่สีเขียวนี่คือน่าจะดีนะคือคนนี้เขามีเวลาให้นะแล้วก็มีที่อยู่ใหญ่ แล้วก็หมาเราไม่โง่โอเคอันนี้เรียบร้อยและวันแรกของเรามีน้องหมาให้เราเลี้ยงอีกหรือเปล่าอ่ะ เออต่อไปอะไรอ่ะ รับน้องหมาใหม่สองตัว มีแมวไหมอยากอยากเห็นแมวด้วยอ่ะอาจจะมีแมวให้เราด้วยก็ได้นะ ขอดูก่อนอันนี้มีเมลมาอ๋อเมลไอคนที่รับเลี้ยงหมาเราไปนะเอ้ยเขาให้เงินเรามาด้วยเหรอ เขาให้เงินบริจาคเรามาสี่ร้อยห้าสิบสี่บาทด้วยนะขอบคุณครับได้ตังค์มาซื้ออาหารหมาและแล้วก็อันนี้หมาตัวใหม่เรา ตัวนี้ทำไมมันหน้าตาดุดุจัง <laughs> ขอดูก่อนว่าตัวไหนดีโอ้เยอะมากหมาเยอะมากเลยนะเนี่ยตัวนี้ชื่อแซมสัน <laughs> แซมสันชื่อหมาจริงเลยเนี่ยชื่อแซมสันเนี่ยแซมสันเนี่ยเป็นหมาที่ดูไม่เหมือนกับหมาที่ไม่มีที่อยู่เลยนะคิดว่าหมาตัวนี้มันน่าจะหลงทางมากกว่านะเรารับเข้ามาใน shelter เราได้นะแล้วก็เออโทรหาเจ้าของได้อุ้ยมีหมดเวลาด้วยนะเนี่ยอีกแป๊บเดียวก็จะหมดเวลาแล้วอะ <laughs> รับมาทีละตัวแล้วกันนะเอาแซมสันก่อนเลยนี่ตัวนี้ เราไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของหาไม่เจอ รู้สึกว่าหมาตัวนี้จะถูกเอาไปเลี้ยงแบบว่าเป็นเหมือนแบบหมาต่อสู้นะหมานักสู้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารับตัวนี้มาเลี้ยงแล้วกันนะ โอ้กลายเป็นหมานักสู้โอ้โหตัวนี้เอ้ารับได้ทีละตัวเหรออ๋อโอเครับได้ทีละตัวนะเราต้องไปรับตัวที่เราแบบเรียกมาก่อนเมื่อกี้นี้แซมสันแซมสันมาแล้ว <laughs> มาแล้วอย่าเพิ่งบีบแตร แซมสันออกมาเร็วนี่โอ้โหตัวนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักทุกตัวสำหรับเราอะ <laughs> เราบอกน่ารักทุกตัวนี่โอเควางไว้ รออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะขอไปเอาอีกตัวก่อนวินนี่นะตัวนี้ชื่อวินนี่นะรับมาด้วยแล้วกันวินนี่อ่านี่รับมาเรียบร้อยอุ้ยอันนี้อะไรอะ อ๋อเรามีกรงไม่พอแล้วนะเราเลี้ยงได้แค่ทีละสองตัวนะอนาคตน่าจะขยายกรงได้อยู่รอต้อนรับเลยครับวินนี่ออกมาเรียบร้อยวินนี่นี่หน้าตาเหมือนไอเนลสันเมื่อกี้เลยนะ <laughs> หน้าตาคล้ายๆกันแต่สีคนละสีกันนี่โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราน่าจะต้องจับใส่กรงก่อน เออเอ้ยเอ้ย ไปไหนแล้ว มันกลัวเหรอเหมือนจะกลัวเราแล้วเนี่ย วิ่งมาแอบกันใหญ่เลยพอเราเปิดกรงอะ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่อ่ะวางไว้ มีการวิ่งหนีด้วยนะพอเราเปิดกรงเนี่ย อ๋อนี่นี่ไม่หนีแล้วไม่หนีแล้วแซมสันแซมสันแซมสันเข้ามาอยู่กรงนี้แล้วกัน นี่วางไว้ให้ เดี๋ยวเราให้น้ำให้อาหารด้วยแล้วกันนะ นี่เทน้ำให้กินให้อิ่มๆนะอุ๊ยมองหน้าน่ารักจังโอ้โหโคตรน่ารักเลย <laughs> โคตรน่ารักเลยอันนี้อ่ะ นี่เติมให้เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยแล้ว ดูค่า status ตัวนี้ซิตัวนี้หิวข้าวนะแล้วก็จะขับถ่ายด้วยแซมสันนี่สุขภาพดีเยี่ยม <laughs> ตัวนี้เหมือนจะอยากเล่นบอลเหรอไอ้รูปที่มันเป็นเหมือนความคิดนั่นมันคืออยากเล่นบอลใช่ไหมนะ <laughs> มันคืออยากเล่นบอลคือหมาคิดอยู่ใช่ไหมตัวนี้อ่ะอ๋อตัวนี้ต้องการให้เราลูบนะได้เลยเดี๋ยวลูบให้นี่ <laughs> ลูบลูบลูบ ลูบให้ความรักอ่ะลูบไปเต็มที่เลย <laughs> ให้ความรักเรียบร้อย เออแล้วก็ตัวนี้อยากเล่นบอลด้วยมาเล่นกันเร็ว เออทำไมเล่นไม่ได้อะ ต้องเอาไปข้างนอกใช่ไหมเดี๋ยวเราจับไปข้างนอกเอามาเร็ว <laughs> ออกมาเล่นข้างนอกกันเร็วนี่ตัวนี้กินอาหารเสร็จแล้วเอามาเล่นด้วยละกันมาออกมาเล่นให้หมดเลย ปาไปนี่เป็นไง <laughs> วิ่งไปเก็บตัวนี้อยากเล่นไหมไอ้รูปนั้นมันคืออะไรอะ เนลสันต้องการอะไรเอ้ยกระโดดกระโดดอยากเล่น <laughs> อยากเล่นใช่ไหมนี่ปาไปเลย เนลสันต้องการอะไรเนี่ยมันมันเป็นรูปนั้นมันคืออะไรอะ มันคือต้องการขับถ่ายหรือเปล่าเอาวิ่งไปไหนนะอ๋อวิ่งเล่นกันวิ่งเล่นกัน <laughs> มีการวิ่งเล่นด้วยเอ้ยนี่น่ารัก วิ่งมันเล่นกันด้วยเนี่ย <laughs> เออไปแล้วไปแล้ว <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วไปไหนไปไหนแป๊บนึงขอลูบหัวก่อนตัวนี้ต้องการให้ลูบหัวนะโอเคลูบลูบลูบให้พอใจหรือยังเนี่ย น่าจะพอแล้วโอเคเรียบร้อยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยโอ้โหหมาหมาหมาขี้เรียบร้อย <laughs> เราต้องเก็บยังไงอ่ะ มีที่ให้เราเก็บกวาดไหมเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงที่ให้เก็บกวาด เก็บเข้ามาปุ๊บ โอเคได้แล้วใช่ไหมแล้วก็มาทิ้ง นี่เรียบร้อยที่เก็บทำความสะอาดนี่เองนะอันนี้ฉี่ปะเนี่ย นี่ไงฉี่จริงด้วยเขาบอกว่าต้องการไม้ถูพื้นนะ น่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่าหรือว่าต้องซื้อก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนว่าไม้ถูพื้นต้องซื้อหรือเปล่านะ ไม้ถูอ๋อนี่ไง ใช่ปะเนี่ย ใช่หรือเปล่า <laughs> อันนี้มันไม้กวาดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม้กวาดนะไม่ใช่หรอกต้องหาไม้ถูพื้นไม้ถูพื้นน่าจะต้องซื้อเลยนะไม้ถูพื้นอะ เออนี่ไงอันนี้ กดซื้อมาเลย ของเยอะมากเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นอะไรเหมือนอุปกรณ์การแพทย์นะอันนี้รู้สึกว่าจะมีหมาที่เราสามารถรักษาได้นะอันนี้ออเดอร์มาก่อน พันหกร้อยนะเนี่ยตังเรามีคนบริจาคให้ มันเป็นการขายสัตว์เลี้ยงเลย <laughs> แต่ไม่ใช่นะมันคือการแบบว่าหาที่อยู่ใหม่ให้ อันนี้ take everything มาเลยแล้วก็กล่องที่เราน่าจะทิ้งได้แล้วนะตอนนี้เพราะเราแบบสอนเสร็จแล้ว อ่ะทิ้งไปไม่งั้นขยะมันจะรกเอาได้เราต้องทิ้งไป อันนี้โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปปุ๊บโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดในกรงก่อนฉี่กันเรี่ยราดเลย <laughs> ฉี่กันเรี่ยราดเลยเนี่ยอันนี้เช็ด เช็ด <laughs> โอ้โหต้องถูอย่างนี้ด้วยนะถูถูเข้าไป สะอาดนี่เรียบร้อยอันนี้ด้วยเช็ด <laughs> เช็ดให้สะอาด โอเคเรียบร้อยอันนี้ต้องกวาดหรือเปล่าเนี่ยพวกใบไม้กวาดไหมไม่ต้องเหรอ มันจะไม่ต้องกวาดนะใบไม้เนี่ยเอาเอาไม้กวาดไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ตัวนี้เป็นไงบ้างอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นรูปที่มันเหมือนแบบเหมือนขนมปังอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไรนะมันมีสอนไหม <laughs> มีสอนให้เราหน่อยไหมเราไม่รู้อะว่าตรงนั้นมันคืออะไรนะไม่เห็นมีบอกเลยนะว่ามันคืออะไรอะไอที่มันเป็นรูปขนมปังอะ <laughs> แล้วหมาตัวนี้เป็นไงบ้างเนี่ยหมาตัวนี้เป็นแบบหมานิสัยดีนะอันนี้เป็นหมาฉลาดด้วยนะเนี่ย <laughs> ส่วนความต้องการคือต้องการคนที่มีเวลาเยอะนะ เออแล้วก็ตัวนี้เวนนี่เวนนี่เป็นหมาขี้อายแล้วก็เป็นหมาแบบใจเย็นตอนเนี้ย <laughs> แปลว่าใจเย็นใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่หมาไม่ต้องการนะก็คือว่ามีเด็กอยู่ในบ้านหมาไม่ต้องการให้มีเด็กนะหมาตัวนี้ไม่ชอบให้มีเด็กอยู่ในบ้านนะแล้วก็ไม่ต้องการให้มีหมามีแมวอยู่ในบ้านด้วยนะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหมาแบบว่าเคยสู้มาก่อนมันก็เลยแบบว่าถ้ามีสัตว์อยู่ด้วยมันอาจจะทำร้ายกันได้นะ เออเดี๋ยวเราต้องโฆษณาให้ด้วยนี่นาลืมไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปก่อนนะหมาสองตัววินนี่กับแซมสันเดี๋ยวเราถ่ายรูปหมาสองตัวนี้หาเจ้าของให้ดีกว่าทำไมตัวนี้มันดูแบบหัวเล็กแต่ตัวโตจัง <laughs> หัวเล็กตัวโตเนี่ย เออถ่ายแบบเต็มๆหน้าบวมแล้วโดนอะไรต่อยมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนหน้าบวมเลยโอเคเราได้รูปมาแล้วสองตัวเดี๋ยวเอาไปสแกนแล้วก็หาที่อยู่ให้ใหม่นะสองตัวนี้ สแกนเข้าไปเลยสแกนสองใบได้ไหมเนี่ยตัวนี้มันดูแบบตัวใหญ่แต่หัวเล็กนะ <laughs> สเกลมันผิดรูปร่างหรือเปล่าเนี่ยหมาพิการหรือเปล่าเนี่ยดูแปลกๆนะตัวใหญ่หัวเล็กเนี่ย เราวางรูปน้องหมาไว้นี่แล้วกันเก็บไว้ว่าเราครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกัน อันนี้อ่ะ <laughs> โอเคครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราหาที่อยู่ให้ใหม่ก่อนแล้วกันนะแซมสันคือตัวนี้นี่แซมสันใส่เข้าไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็เวนนี่ อ่ะนี่เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยนี่ไงแซมสันใช่ไหม ใช่เจ้าของปะเนี่ย <laughs> อุ้ยทำไมคนนี้ต้องการอะไรเยอะจังอะดูหมาแล้วก่อนแซมสันเป็นไงบ้างแซมสันต้องการคนที่มีเวลาเยอะนะเดี๋ยวดูคนอื่นก่อนแล้วกันนะเพื่อมีคนที่ดีกว่าแล้วก็คนนี้ต้องการเวนนี่เวนนี่นี่คือคนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องการหมาที่โกรธง่ายนะ ตัวนี้โกรธง่ายปะเนี่ยไม่น่านะ <laughs> ไม่น่าโกรธง่ายนะอันนี้ตรงกันนะเนี่ยรูปยิ้มอันนี้จนหมาเราไม่ต้องการให้มีหมามีแมวอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวดูอีกคนก่อนมีอีกคนหนึ่งด้วยคนนี้ดูยังไงว่าเขามีหมาในบ้านหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะเขาไม่ได้บอกว่าเขามีหมาอยู่ในบ้านอ่ะเดี๋ยวเราให้เวนนี่กับคนนี้ไปแล้วกันนะอันนี้ match ไปเลยเวนนี่ได้บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วก็แซมสันแซมสันอันนี้เราดูคนนี้ด้วยคนนี้เป็นไงบ้าง คนนี้ก็ตรงเอ้ยเอ้ยรถมา <laughs> รถมารับแล้วแป๊บหนึ่งได้บ้านใหม่แล้วเวนนี่ได้บ้านใหม่แล้ว ขึ้นรถไปเร็วนี่จับส่งไปเลยเดี๋ยวลูบหัวด้วยลูบหัวก่อนไป bye bye <laughs> bye bye เวนนี่นี่มีบ้านใหม่แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปหาบ้านให้แซมสันด้วยนะแซมสันก็ต้องการบ้านอยู่อุ้ยอันนี้ตรงเยอะเลยนะเนี่ย อ๋อแต่บ้านนี้มีแมวอ่ะ อ๋อบ้านนี้มีแมวอยู่นะ ของคนนะมันจะไม่บอกตรงนี้นะมันจะเป็นแบบ question mark ไว้นะอันนี้เราก็เลยจะไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วคนนี้แบบมีหมามีแมวหรือเปล่านะโอเคแต่ก็ได้อยู่นะคนนี้เฮ้ยตอนนี้เราไอ้นี่แล้วสถานรับเลี้ยงเราแบบว่า level up แล้วนะเดี๋ยวเราหาบ้านให้นี่ก่อนหาบ้านให้แซมสันด้วยเดี๋ยวแซมสันไม่มีบ้านอยู่ เนี่ยตรงนี้มันปิดไว้นะเป็น question mark หกอันเนี่ยคือเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตรงเงื่อนไขหรือเปล่าเดี๋ยวเราให้คนนี้แล้วกันนะนี่ส่งแซมสันให้คนนี้ไป โอเค match เรียบร้อยแซมสันได้บ้านใหม่แล้วป่ะเราไปกันเถอะ อ่ะเราส่งให้ แซมสันบ๊ายบาย <laughs> ลูบหัวก่อนลูบหัวก่อนก่อนไปลูบหัวก่อนบ๊ายบาย <laughs> ยกมือบ๊ายบายได้โอเคเรียบร้อยบ้านนี้นี่มีทั้งหมาทั้งแมวอยู่ในบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> มีทั้งหมาทั้งแมวอยู่ในบ้านเลยเนี่ยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าร้านของเรานี่เพิ่มเลเวลแล้วนะสามารถแบบว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เพิ่มขึ้น โอเค เดี๋ยวค่อยมาสร้างกัน part หน้าแล้วกันนะ โอเค ตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็คือให้เราแบบรับเลี้ยงสัตว์หมาดูแลแล้วก็หาบ้านใหม่ให้อยู่ มันจะมีระบบเรื่องการรักษาสัตว์ด้วยนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไปนะครับ บ๊ายบาย